เดี๋ยวรายการจะชื่อรายการอะไร
เจ๋งพากเพียรครับผมช่อง YouTube PAKPEAN
เจ๋งพากเพียร
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นนะเจ๋งพากเพียร
สุดยอด ครับสวัสดีครับผมเจ๋งพากเพียรนะครับวันนี้ก็เรามาอยู่ที่ เดอะสตรีทนะครับก็วันนี้ก็มาแถลงข่าวนะครับเรื่องในงาน งานพันลำนะครับที่บุรีรัมย์นะครับ รวมสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะก็คืองานวันที่ 19 20 21 เมษายนนี้นะครับเป็นงานกัญชาโลกนะครับงาน 420 ของเรานี่เองนะครับก็วันนี้นะฮะจะมีการแถลงข่าวลุงตู้ก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอเวลาน่าจะแถลงการช่วงประมาณ 11 โมงนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินชมภายในงานก่อนนะฮะแล้วก็คืออยากจะบอกกับFC แล้วก็ผู้ป่วยนะครับที่ป่วยนะครับต่อจากนี้นะครับทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 8 โมงถึง 10 โมงนะครับ 8 โมงเช้านะครับถึง 10 โมงเช้านะครับผมจะไปรอที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือองค์การอาหารและยานะครับอย.ของเรานะครับขอให้เพื่อนๆนะครับไปกันที่นั่นทุกวันอังคารกับ วันศุกร์นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าจะอะไรให้มาที่นี่เพราะว่าที่องค์อย.เนี่ยมันทำง่ายแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันยากนะครับหลายๆคน FC หลายๆคนนะฮะที่ไปที่นั่นเนี่ยเขาจะบอกแล้วว่ามันทำยากมากขนาดพระนะฮะพระที่ต้องการหันมาใช้น้ำมันกัญชานะฮะ ยังขอยากเลยฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆนะฮะพี่น้องนะครับที่อยากจะได้ใบหนังสือนะครับเป็นแบบเนี้ยผมทำมาแล้วก็ย่อเหลือขนาดนี้แหละ นะครับหนังสือเนี่ย <laughs> นะครับเพื่อเอาไปสำหรับพกพานะครับ <laughs> นะฮะ ก็คือเนี่ยให้พวกเพื่อนๆนะครับติดต่อผมเข้ามาครับนัดเลยนะครับวันอังคารกับวันศุกร์นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ มาทำหนังสือพวกนี้เพื่อที่คุณจะได้ใช้กัญชาอย่างถูกต้องนะครับแล้วผมก็จะได้ไม่มีปัญหาด้วยนะครับเวลาแบบว่าถ้าคุณไปมีปัญหาเจ้าหน้าที่คุณถามว่า เจ้าหน้าที่ถามว่าคุณเอากัญชามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณบอกได้เลยว่าเอามาจากผมนะถ้าเกิดคุณมีใบนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีใบนี้นะ ผมไม่รู้จักคุณนะ <laughs> ผมไม่รู้จักคุณทันทีนะครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้ เขาเรียกอะไรเป็นสมาชิกร่วมกันเป็นพวกบนดินเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากได้วิชาความรู้ในการถ่ายทอด น้ำมันกัญชาจากผมนะให้คุณมาทำใบนี้กันซะก่อนนะครับแล้วผมก็จะถ่ายทอดให้นะครับก็วันนี้ก็เอาตามนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศอื่นตอนช่วงที่คนอื่น เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายทอดให้ ชมกันอีกทีนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ก็นะฮะเราจะเห็นว่า จบงานแล้วนะฮะ ภูมิใจไทยนะครับ ท่านนายกคนใหม่แล้วนะฮะ
ดีขึ้น
เก็บภาพกันไป นั่นแหละเข้ามาให้ความเพรียง มันก็จะไปอยู่ใน YouTube ของผม
ดีมากเลย
<laughs> ของผมมันสด YouTube
ถ่ายจ่ายเลยโอเค
ถ่ายหน่อยถ่าย
แต่ว่าแต่ละคนจะไม่เท่ากันเพราะว่าตอบรับไม่เท่ากัน
เดี๋ยวถ่ายให้กันนะ
อาจารย์อย่างนี้ผมพาลูกพาเมียเข้าไปที่มอรังสิตได้เลยใช่ป่ะ
อย่างเดี๋ยวเขาจะทำแบบฟอร์มทำงานวิจัยต้องผ่านคณะกรรมการจริยธรรมพอทำเป็นสชปั๊บก็ประกาศคนทั้งประเทศมาขึ้นทะเบียน
เพื่อที่จะวิจัย
เพื่อจะวิจัยรายงาน
ว่าเราทำว่าเราใช้ยังไงแล้วถึง
และผมจะแยกเป็นแยกแยะโรคต่างๆที่คนไทยมีการใช้แล้วหาย
อ๋อค่ะค่ะโอเคดีขึ้น
ซึ่งเชื่อว่าคนรอกันทั้งโลก
นั่นแหละ นั่นแหละ ตามนั้นดีขึ้น ก็ถ่ายหน่อยก็เดี๋ยว ได้เรื่องราวจากอาจารย์ปานเทพมาก็คือเดี๋ยวทางมหาลัยรังสิตนะฮะจะเป็นผู้ วิจัยนะฮะผู้ที่ป่วยแล้วใช้น้ำมันกัญชาหรือใช้อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับกัญชานะฮะก็คือจะมุ่งตรงไปที่มหาลัยรังสิตเลยฮะตอนนี้เดี๋ยวรอมหาลัยรังสิตเนี่ยเขาออกหนังสือนะฮะอย่างที่อาจารย์ปานเทพท่านว่านะครับก็ตามนี้โอเค เนี่ย
คือถ้าเป็นแต่กำเนิดมาจะเป็น
5 ซีซีก็ 500
บางทีการใช้
ใช่ ถ้าไปสกัดเองอะครับ5เองใช่ เพราะผมเป็นคนสกัดครับผมเป็นผู้สอน
นี่ด้วย <laughs> นี่มือ
นี่อาจารย์
มือโปร
ดูแฟนคลับลุงตู้ มีแต่แบบไซส์แบบนี้ <laughs> บุญเติมดีขึ้นสวัสดีครับ
เจอแล้วครับ
นี่แหละเดี๋ยวก็ลง YouTube ผมเหมือนเดิม
ใส่ล้มด้วยครับ
นะฮะตัวบุญเติมนะฮะตัวจริงเสียงจริงดีขึ้น ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร เพราะเรามันสายเดียวกันไง
เรียกว่า CB ฮะการทางสมอง นี่เหมือนกันฮะนี่นะครับ
นี่ฮะนายกคนใหม่นะฮะ
เด็กคนนี้เมื่อก่อนที่ใส่สายฮะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แล้วกินได้เอง นานไม่กว่าจะ เริ่มหยดแรกก็รู้แล้วฮะว่าเขาไม่ชักเริ่มอยู่ก่อน แล้วเด็กพวกนี้เราดูอยู่ประมาณ
นะฮะพรรคภูมิใจไทยของเรานะครับ หัวหน้าพรรคนะครับภูมิใจไทย ถ้า พรรคภูมิใจไทยได้รับเลือกนะครับ ก็จะได้เป็นนายกคนใหม่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้ เอาดี
ตอนที่มาแรกๆทุกคน
ดีขึ้น
แต่ทุกอย่างที่คอแข็งอะไรทุกอย่างหมดแล้ว เริ่มดีขึ้น อย่างเด็กคนเนี้ยทำร้ายร่างกายนะคุณหนูเขาทำร้ายร่างกายตัวเองทำร้ายคนใกล้ชิดเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ไม่ทันดอนใช่ไหมลูกอารมณ์ดี ถ้าเป็นเด็กที่ทำร้ายตัวเองอะครับ พฤติกรรมร่วม ครับเขาจะทำร้ายตัวเองตลอดแล้วพอใช้
นี่เขาก็นิ่งขึ้นเขาไม่ทำร้ายตัวเอง
ทำร้ายใครเมื่อก่อนคนไปใกล้ๆเขาก็โดน ครับเป็น สมองพิการด้วย
หมดหรือยัง
อาการต่างๆที่ว่า
แต่ว่าก็ต้องรักษา
ได้ครับต้องมีหมอตรวจ แต่ว่า
โอ้ยคึกคืนมากงานนี้ ท่านนายกคนใหม่ ถึงไม่ใช่นายกก็ต้องเข้าไปเป็นมีตำแหน่งในนั้นอยู่ดี ข้าวเหนียวนะครับ โอเคท่านเนวินนะครับโอเคแล้วงาน 420 นะครับไปเจอกันได้นะครับงาน 420 กัญชาโลก ที่จังหวัดบุรีรัมย์ คนพันลำนะครับ ไม่มีใครแล้วนอกจากท่านเนวินนะฮะ นี่ครับไอดอลจานะครับ มือสังหารของเรานะครับ
มือสังหารมะเร็งเรา
มือสังหารมะเร็งนะฮะ
ได้ ได้เปลี่ยนเสื้อแล้วลงทุกผู้การไม่ได้หรอก
ผมก็สวยธรรมดาผมก็สวยนะหนู
อดีต ไม่ตีแล้วอย่างนี้
ไม่ตีแล้ว
เก่งแล้วอย่างนี้
นิ่งแล้ว
นิ่งมาก นิ่งมากไม่ทำลาย